站在远处的那个人，不要害怕，心潮会止。
ข้าน้อยไปซั่วทรัพย์สมบัติอยู่ที่นี่แล้วขอเข้าพบประมุขหอหน่อย
มาถิ่นของข้าคุยโวโอ้อวด เจ้าช่างใจกล้าจริงๆ
ในเมื่อมีวาสนาต่อกันเช่นนั้นก็ต้องทำความรู้จักกันสักหน่อย หอปู้จีพวกเจ้าใหญ่โตขนาดนี้ถ้าไม่ทำการค้าปล่อยว่างไว้ก็สิ้นเปลืองมิสู้เอามาใช้หลอมยาดีกว่า
ข้าน่ะมาทำงานที่หอปู้จีไม่คิดเงินอ้ายซักผ้าทำอาหารทำได้ทุกอย่างเจ้าเรียกใช้ได้เต็มที่เลย
คิดอะไรอยู่เหรอ
ก็หลายเรื่อง นึกถึงครั้งแรกที่ข้ามาหอปู้จี นึกถึงครั้งแรกที่เราพบกัน นึกถึงเรื่องที่เจ้าแกล้งข้า ยังนึกถึงเทียนหัวฉางซาน ที่ทะเลาะเถียงกันอยู่ที่นี่ แล้วก็มู่จิว แต่ก่อนหอปู้จีมักจะคลึกครื้น มิคิดว่าจะมีช่วงเวลาที่เงียบเหงาเช่นนี้ด้วย
อาซัว รอสักวันหนึ่งเมื่อเรื่องทั้งหมดจบลง พวกเราค่อยกลับหอปู้จี เปิดมันขึ้นใหม่อีกครั้ง
ถ้าอาซีได้กลับมาด้วยก็คงดี
พวกเราจะต้องเจอตัวนางแน่
ข้าพูดหนึ่งประโยค เจ้าพูดหนึ่งประโยคนะ วิญญาณแตกสลาย ตกนรกชั่วนิรันดร์
อาซัวเจ้าเป็นอะไรไป
จะพูดตามข้า
วิญญาณแตกสลาย ตกนรกชั่วนิรันดร์
คำพูดนี้ นอกจากข้าแล้ว มีใครกล้าพูดอีกเหรอ
คำพูดเช่นนี้คำพูดเช่นนี้นอกจากข้าแล้วมีใครกล้าพูดอีกล่ะ
นางตายไปแล้ว ข้าไม่เคยยุ่งกับโชคชะตาของสรรพชีวิต ช่วยเจ้า ก็เป็นข้อยกเว้นแล้ว
นางตายไปแล้ว ข้าไม่เคยยุ่งกับโชคชะตาของสรรพชีวิตช่วยเจ้า ก็เป็นข้อยกเว้นแล้ว
เจ้าเป็นแค่มนุษย์ อยู่ได้ไม่ถึง100 ปี จะเอาอะไรมาตอบแทนข้า
เจ้าเป็นแค่มนุษย์อยู่ได้ไม่ถึง100 ปี จะเอาอะไรมาตอบแทนข้า
เจ้านี่เอง ไม่ใช่คนที่อยู่ในทะเลซ่อนจันทรา แต่เป็นเจ้า
เมื่อครู่ข้าไปหาล้วนจูมา
จากนั้นล่ะ
นางบอกว่านางคือเทพธิดาซิงเย่ 60,000 ปีก่อนเคยมีอดีตกับเทพปีศาจจิ้งยวน
อดีตแบบไหน
รักชั่วนิรันดร์ ร่วมเป็นร่วมตาย
ดังนั้นเรื่องพวกนี้ ก่อนเข้ามาในหมู่บ้านผูถีก็รู้แล้วเหรอ
ไม่ได้รู้ทั้งหมด ข้าแค่เห็นภาพบางอย่าง จิ้งยวนใส่สร้อยข้อมือให้สตรีนางหนึ่ง และสร้อยข้อมือเส้นนั้น เหมือนกับที่ข้อมือของล้วนจูทุกประการ ดังนั้นข้าจึงอยากไปถามนางให้ชัด ตอนนี้ดูเหมือนว่า จะเป็นสหายเก่าจริงๆ
สหายเก่าเหรอ เช่นนั้นก็เป็นคนรักเก่านะสิ
ข้าคือฟ่านเย่ความรักของข้ามีเพียงคนเดียว ก็คือเจ้า
ปากก็พูดซะน่าฟัง แต่ในสมองของเจ้ามีความทรงจำและเงาของนางเริ่มหลบหน้าข้าแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่ข้าหลบหน้าเพราะไม่รู้ว่านางเป็นใครกันแน่เหตุใดถึงปรากฏอยู่ในหัวข้า ตอนนี้รู้แล้วเป็นความทรงจำของจิ้งยวนไม่เกี่ยวกับข้า ข้าก็จะไม่หลบอีกแล้ว
เช่นนั้นเจ้าจะพิสูจน์ยังไง
แบบนี้ก็ไม่หลบแล้ว
หอมมากเลย
เออ
ถามได้เลยถามได้
เออค่อยๆนะเออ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 
ท่านลุงฉง
เออฮะ
ท่านป้าเมิ่ง
อ๋ออืม
ท่านลุงท่านป้าอาซัวคิดถึงพวกท่านเหลือเกิน10 ปีมานี้พวกท่านอยู่ที่นี่มาตลอดเหรอ
ใช่แล้ว พวกเราหลบอยู่ที่นี่มาตลอด หลบหนีการไล่ฆ่า
ใครตามฆ่าพวกท่านเหรอ
รู้ความจริงไปก็ไม่เป็นผลดี หลายปีมานี้พวกเราซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ไม่ถามเรื่องราวบนโลก แม้แต่โฉงเจ้าเราก็ไม่กวน ผู้เจ้าใช้ชีวิตของผู้เจ้าให้ดีถือซะว่าพวกเราตายไปแล้ว
จะได้ยังไง10 ปีมานี้ชงเจ้าไม่เคยเลิกตรวจสอบสาเหตุการตายของพวกท่านเขาไม่ใช่ว่าถูกปีศาจแมงป่องฆ่าตายหากรู้ว่าพวกท่านยังมีชีวิตอยู่เขาจะต้องดีใจมากแน่
เฮ้ย
อาซั่ว ในเมื่อพวกเขาไม่สะดวกจะพูดก็อย่าฝืนใจอีกเลย
เมื่อครู่ไม่ทันได้ถามท่านนี้คือ
เจ้าตำหนักห้าวเย่ฟ่านเย่เขาก็รู้จักกับฉงเจ้า
ตำหนักข้าวเย่เหรอตอนที่พวกเรามาอยู่ที่นี่ยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยอ๋อไม่ได้ออกจากหมู่บ้าน10 ปีดูเหมือนว่าพวกเราจะไม่รู้เรื่องโลกภายนอก
<laughs> วันเวลาแปลเปลี่ยนคนหนุ่มสาวย่อมมีฟ้าดินของตน <laughs> ซั่วเอ๋อนี่ไม่ได้พบกันที่นี่พวกเราก็ควรต้อนรับอย่างดีป้าจะทำของอร่อยให้รีบเข้าบ้าน
มามามาเข้าไปข้างในเถอะ
爱情。